มาดูข้อนี้กันนะครับ พ่อกับลูกอายุต่างกัน 22 ปีนะครับ และถ้านำอายุทั้งสองคนมารวมกันจะเท่ากับ 50 ปี แล้วลูกอายุกี่ปี อันนี้จะเป็นการหาจำนวน 2 จำนวนนะครับ ซึ่งในที่นี้เราต้องการหาอายุของลูกนะครับ แสดงว่าเราหาจำนวนที่น้อยนะครับ ลูกก็คือจำนวนที่น้อยนะครับจำนวนน้อย ทีนี้ครูจะบอกสูตรลัดในการหาคำตอบนะครับ ให้ทำแบบนี้ได้เลยครับผม เอาจำนวนที่รวมกันแล้วนะครับ นี่ครับรวมกันได้ 50 ลบกับผลต่างของ 2จำนวนนั้นนะครับ ต่างกัน 22 ก็คือ 50 ลบ 22 แล้วก็หาร 2 นะครับ ทีนี้ 50 ลบ 22 นะครับ 50 ลบ 22 เหลือ 28 นะครับ ทีนี้เราก็ 28 หาร 2 28 หาร 2 เท่ากับ 14 ครับ เพราะฉะนั้นลูกอายุ 14 ปีนะครับ โอเคนะครับ